ดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดผักกุมดองหม้อที่สองของปีนี้นะคะ อืมดูสีสัน
โอ้โห เยอะแยะมากมายโอ้โห
ดูสีสันลองกดดูข้างล่างที่วันนี้วันที่สี่นะ
กดกดบนลงเลยเนี่ย
คว่ำขึ้นมา คว่ำขึ้นมา
หอมอ่ะ
หอมไหม
อืม
อ่ะลองหยิบหยุบหยุบดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อื
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ม
เอาละเอาละเอาข้างล่างมันขึ้นมา
สูตรนี้สูตรน้องมุ้ยถ้าไม่อร่อยเดี๋ยวจัดการ
อ่าข้างล่างเหลือง
นี
เหลืองสว่ยมาก
สีสวยไหม
อืม
วันนี้เรามีนางแบบนะคะ
น้องแบบมากินฟรี
ไม่ใช่ มาตามยึดเออมาหิ้วเอาเลยนะคะเพราะเป็นแล้วต้องรีบแจกเนาะมันเยอะมาก
ใช่ โอ้โห
เห็นไหม
เหลืองและเหลืองและหอม
ลองชิมดิ ชิมดิชิมดิ
โอ้ย
มันต้องได้แล้วนะฮะเอ้ยนางแบบของเราเลิกงานเรียกมาเลย
อีกนิดนึง
อ่าพรุ่งนี้วันที่สี่ใช่ไหม
อืมอีกนิดนึงอืมอร่อยแล้วแต่ว่าอีกนิดนึงเอาให้เปรี้ยวขึ้น
อ่าฮะ ไม่แจกเลยวันนี้เหรอ
ยังไม่ได้ขี้เกียจเออหมักไว้ก่อน
หรือว่าให้หมักไว้ก่อน อ่าโอเคเดี๋ยวออกตากแดดใช่ไหม
อืม อืม
สามวันนะคะนี่สามวันรสชาติได้ไงเค็ม
กว่า ไม่เค็มมาก
อือหือ
เค็มน้อยแบบนี้แต่ว่ารสเปรี้ยวยังไม่ขึ้นเท่าไหร่
ใช่ไหม
อืม
โอ้ย
ต้อง เขาบอกว่าถ้าเอาไปตั้งกลางแดด
เมื่อวานยายจ๋าเอาออกแล้ววันนี้ลืม
ทิ้งไปเลย เขาบอกทิ้งไปเลยสามวันสี่วัน เปิดดูแล้วมันเหลืองอ่ะ
อือหือ
จะใช้ได้แล้วกลิ่นหอมมันจะขึ้น
แต่นี่หอมมากอืมเฮ้ยเฮ้ย
อืม เขาบอกมันจะทำให้แบบเปรี้ยวเร็วแล้วก็หอม
อ่าฮะ กลิ่นหืนยังไม่หายใช่ไหม
ใช่เพราะว่าที่นี่ยุโรปอ่ะมันไม่เหมือนเมืองไทยใช่ป่ะอากาศในบ้านนะมันเย็น
อื ม ใช่ไหม เออแต่นี่รอบแรกนะคะที่ยายจ๋าต้มแบบเป็นปรุงรสน้ำข้าวข้าวเหนียวข้าวเจ้าลงแบบนี้นะคะพี่น้องคะแต่สีสวยแล้วเนาะ
อืม ใช่สีเริ่มสวยละ
สีสวยแล้วค่ะ
สวยบ้างงวดก่อน งวดก่อนยังไม่
อ่าเดี๋ยวอย่างนั้นรอรอตามคนชิมนะคะวันนี้ยังไม่อยากได้กลับบ้านเพราะยังเปรี้ยวไม่พอ
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิจัดเลย
พริกกะปิอืมดูที่เนี่ยยอดอ้วนด้วย
แซ่บแซ่บ
ปีนี้ยอดอ้วนนะ
ยอดอ้วนยอดอ้วน
อืม
อ่าฮะเดี๋ยวจะต้องไปเก็บอีกรอบหม้อนี้ก็จะแจกให้หมดนะ
ปีนี้ยอดอ้วน ที่เดินผ่านมาเมื่อกี้แต่ ดอกกำลังสวยเลย
นั่นแหละ
ที่คิดว่าน่าน่าอร่อย
อ่าฮะ
เดี๋ยวไปแบกเก็บ
นี
ดูที่เนี่ยปี่นี้ยอดอ้วน อยู่เมืองไทยก็ได้กินผักเสี้ยนดองเอ้ยไม่ใช่เมืองไทยยุโรปอ่า
สวยงาม อยู่เมืองนอก ผักเสี้ยนฝรั่ง
ผักเสี้ยนฝรั่งอร่อย
อ่ะเรามาโชว์ผักบุ้งหน่อยดิผักบุ้งฝรั่งอยู่ไหน
กินผักบุ้งอีก
อ่าแล้วยังมี
แล้ว เขาเขาจะงงไหม ผักบุ้งเนี่ย
<laughs>
อันนี้เขาเรียกว่าผักเปรี้ยวนะ
ผักเออ
อ่าเวลาเราจะทำอะไรกินอ่ะเนี่ยก็ปอกอย่างเงี้ย
ถ้าปอกแล้วมันไม่เปรี้ยว
นี่อย่างเงี้ยแล้วมัน
มัน
มันจะอร่อย
ใช่ไหมตัวยายจ๋านี่บอกเลยกินทั้งเปลือก
อันนี้ยังไม่เปรี้ยวอีกเหรอ
<laughs> นะ
อืม
อันนี้มาโดยเฉพาะเลยวันนี้เพิ่งเห็นหน้าพี่ปองนะคะ เอฟ ซี ถามมาพี่น้องขา
ไม่ใช่อะไรหรอกเขาเป็นโค เราก็เลิกคบ
<laughs> กลัว
ตอนนี้ตอนนี้เขา
หายแล้ว
หมดเวลาแล้ว
กลัวโดนควายขวิดนะ
อืม
<laughs> โคขวิด แต่วันนี้อยู่ไม่ได้ต้องมากินแกงเทโพ
อืม
อื
ทำอะไรจะอร่อยนะต้มต้มไตปลา
ม ต้มปลาอืมเพราะอันเนี้ยทำอะไรได้ไม่มากเออที่สูตรเด็ดๆก็คือแกงเทโพ
อืม แกงเทโพแกงแกงส้มก็ใส่ส้มน้อย
เนี่ย แกงส้มใช่แกงส้ม
อืมแล้วก็ต้มบ้านพี่เขาจะเรียกว่าต้มส้มปลา
ใช่ใส่ต้มส้มปลา
อืมหรือว่าหมูสามชั้นกระดูกอ่อนใช้ได้นะ
อ่า ตุ้ยแจ่วปลาร้าสดๆนี่ยายจ๋ากิน
อืม จืดเจียวปลาร้าไอ้นี่มันเปรี้ยวแล้วมันจะเข้ากันป่ะ
โอ้โหเหมือนกินส้มมะขามอ่อนเลย
ดิฉันเป็นคนภาคตะวันออกนะคะ
<laughs> อันนี้อันนี้พูดถึงยายจ๋านะ
อืม
เหมือนกินส้มมะขามอ่อนจิ้มมะขาม
อุ้ยทำไมมันงามเนี่ยอื
โอ้โห
ม
บอกเลยว่าหยวกหยวก
อืม
ยังได้แกงอีกหม้อพี่ดาบอกว่าเก็บไปให้หน่อยนะ
อ้าว
เดี๋ยวจะเอาไปแกงพะนะเมื่อกี้นี่โทรมา
ไม่ให้แกไม่ให้แกงเสร็จเหรอ
อ่ะอันนี้แกงเสร็จไม่ได้เพราะมันเปื่อย <laughs> ต้องแบบแกงสดๆใหม่ๆนะคะพี่น้องคะ
งามงามงาม
โอเคไปไปชิมในหม้อ
ไร้สาร
อือหือ
ไร้เอ่อไร้สารพิษ
อ่า
แล้วก็เป็นเขาเรียกเหมือนเป็นเหมือนสูตรยานะ
สมุนไพร
เป็นเออใช่เป็นเป็นผักเหมือนสูตรยาไอ้พวกเนี้ย
ระบาย อือฮะแต่หลายๆคนก็บอกว่ามีพิษถ้ากินเป็นสารตกค้าง
แล้วก็ธรรมชาติ บางคนบางคนถ้าแพ้พวกอ่า ของดิบหรือว่าของที่กินเข้าไปแล้วมีแก๊สอ่ะมันจะทำให้เจ็บท้อง
อ่าโอเคอันนี้นะคะคือคำยืนยันเพราะว่าของดีมันก็มีทั้งอะไรนะข้อดีและข้อเสีย
สุขภาพของคนไงร่างกายของคนมันทีมันก็ไม่ถูกกับ
อย่า อ่าฮะอันนี้ถูกต้องนะคะ
ใช่มันไม่ถูกกับผักผักบางอย่างอย่างพี่อ่ะพี่กินแอปเปิลแล้วพี่ท้องขึ้นเจ็บท้อง
แต่ อ่าใช่ใช่นะคะ
กินหัวหอมอ่ะหอมดิบอ่ะจะจะ
เนาะ แต่แต่แถบนี้ไม่มีใครกลัวตายเพราะยายจ๋าลองเป็นคนอะไรนะหน่วยกล้าตายมาก่อนใครทุกผักเลยนะคะ <laughs> มาดูหม้อมาดูหม้อแกงเขียวหวานเอานี่ดูซิเรียบผิด
อันนี้ใช่ไหมอ่าจากผักอันนี้จากต้นต้นนี้ใช่ไหมอืม
นี่เลย ใช่เห็นไหมมันละลาย
จากต้นนี้ก็กลายมาเป็นอย่างนี้แกงเทโพหมูสามชั้นอืม
เนี่ย เอาเปรี้ยวละลายในปากนะคะน้ำตาลรสหวาน
อืม อร่อยนะ
จัดการราดข้าวเลยจ้าคุณพี่ขา
โอเค
แซ่บๆจ้านางแบบของเรามาแล้วรีบกินจะได้ไปรับหลาน
วิอายหัว ตั้งแต่โควิดมาปล่อยธรรมชาติมาเอาจนยาวอย่างนี้เลย
<laughs> สวยแล้วสวยแล้วอืมนะคะ
เอาจนยาวอย่างนี้เลย
เนาะ
เดี๋ยวหมดโคเมื่อไหร่ค่อยทาสี
ใช่ไหมจัดไปไม่ตักราดข้าวเลยเหรอร้อนร้อนไหมน่ะอุ่นใหม่ไหม
ไม่ต้องอุ่นหรอก
อืมคน รอไม่ไหวยายจ๋ากินอิ่มก่อนแล้วนะคะ
เราต้องชิมธรรมดาก่อน
อืม อย่าลืมนะยิ่งเคี่ยวยิ่งเปรี้ยวนะความเปรี้ยวมันจะออก
เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน
อ่า ข้าวหุงใหม่ร้อนๆเลยคุณพี่คะ
กินข้าวทำไมคนคนรักษาสุขภาพแก่แล้วอ่ะไม่ต้องกินข้าวเยอะ
วายยายจ๋าล่ำไปสองจานจุ่มกุ้ม
กินกินกับให้มันเยอะ
เออ
นะเปล่ากินกับเยอะ
ซด ซดไปสองจานใหญ่ๆจุ่มกุ้มเลยนะคะ
อืม
อ๋อเปรี้ยวหวาน
อืมเปรี้ยวไปนิดนึง
อ่าเพราะมันละลายไง
น้ำมันน้อยไปหน่อย
เออใช่ไหม
ใช่พี่ว่าพี่ว่า
เออแล้วเนี่ยไม่ตอนเนี้ยผักบุ้งมันละลายขนาดนี้มันยิ่งอยู่นานมันยิ่งเปรี้ยว
อืม ขอใส่น้ำเพิ่มอีกหน่อยสิให้น้ำลดให้น้ำเยอะๆหน่อย
ได้ เติมน้ำนะยายจ๋าไม่มีทิ้งนะเติมน้ำเสร็จแล้วตัดผักบุ้งใส่ลงไปต่อนะแซ่บ
เพราะว่ารสรสเค็มก็ขึ้นแหละ
<laughs> อือหือ
ใส่น้ำไปหน่อยก็ไม่ต้องเติมอะไร
น้ำตาลไม่พอใช่ไหม
เออ ถ้าเติมน้ำต้องใส่น้ำตาลนะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
เปรี้ยวไม่ต้องเค็มไม่ต้อง
เออฮะ สุดยอดอ่ะ
อืม
เอ้ยกินแบบเนี้ย
กินกับหมูสามชั้น
โอ้มันเข้ากันนะเอออืมหมูสามชั้นชิ้นใหญ่ๆ
อืม
<laughs> เอาไม่นั่งโต๊ะนั่งเต๊ะเลยนะเนี่ย <laughs> เอาแบบนี้เลย
นั่งนั่งแล้วกินได้น้อย
<laughs> อันนี้โชว์แบบบ้านๆเลยค่ะนางแบบเรานานๆมาหา
ธรรมชาติ
<laughs> เออตั้งแต่โควิดหายนี่เป็นครั้งแรกที่มาเลยนะเนี่ยเอ้ยต้อง
แอปไม่ไหวแล้วเหนื่อย
ไม่ใช่อะไรต้องเอาของกินมาล่อ
ของธรรมชาตินะ
เออ
ถ้าของดีวันนี้ก็ไม่มาหรอก
ไม่มาใช่ไหมถามจริงพี่ปองเคยแกงเองหรือยังเนี่ย
อืม ไม่เคย
มา
เออเป็นคนที่เป็นจริงๆแล้วเป็นอาหารภาคตะวันออกนะแกงเทโพเนี่ยแต่ว่าเป็นคนที่แกงไม่อร่อย
ใช่ ไม่อร่อยใช่ไหม
พี่สะใภ้แกงอร่อย ทำตามแล้วไม่ได้
อือฮะ อือฮะ นี่เลยถ้าเป็นผักป่าเสี้ยนดองอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานแม่อ้อยถามว่าอ่ะแล้วพี่ปองไม่เก็บไปสะไปดองเหรอ
อืม
พี่
ไม่ต้องเก็บหรอกค่ะเอาของเขานี่
<laughs> ยายจ๋าบอกว่าพี่ปองไม่เคยดองหรอกค่ะเพราะน้องดองให้กินทุกปี
ดองไม่เป็น
<laughs> นะบอกให้มาเนี่ยไปรับหลานดูไว้ว่างวันไหนจะเข้ามาบอกเยอะรอบนี้นะอืม
เคยดองแล้ว มันเน่า พี่ไม่เข้าใจ
เอ้ย เฮ็ดจัง
เละเลยเหม็นด้วย
ใช่ไหม
อืม
เออหลายๆคนบอกเหมือนกันยายจ๋าทำจริงๆ
ไอ้ผักเลี่ยนเนี่ย
เออไม่เคยเสียนะเออก็ดูมาจากยูทูบ
เหม็นมาก
ถามแม่เนี่ยแต่มีอย่างนะคะยังทำไม่ได้ไม่กล้าทำคือปลาร้านะยายจ๋าเออ
อืม
พี่ปองทำปลาร้าแล้วไม่ใช่เหรอ
ทำแล้วบ่เป็น
เออเค็มเกิน เออ
มันไม่เป็นอ่ะมันไม่หอมมันปลาร้าไม่เข้าใจ
เอออันนี้เหลืออยู่อย่างเดียวยายจ๋าก็คือยังไม่เคยทำปลาร้าเนาะจริงๆปลาเล็กที่นี่เราหาซื้อได้เนาะ อือฮึหาซื้อได้นะ
อืมนั่นแหละพี่พี่ก็ทำไอ้ปลาเล็กนั่นแหละ
ปลาเล็กปลารวมเนี่ย
มันกลายมาเป็นจะว่าปลาจ่อมก็ไม่ใช่เค็มไป ไม่ออกเปรี้ยวแต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาร้า
มัน เคยชิมของแกแล้ว ใช่มันออกในแนวไปทางปลาจ่อมมากกว่าเพราะมันเค็มเกิน
อืม อ่าจริงๆแล้วปลาจ่อมจะไม่ค่อยเค็ม
ใช่แล้วเนื้อเขาแข็งดีมากเลยนะเออ
เออแต่ว่ามันมันก็เค็มเกินปลาจ่อมไปแต่ว่ามันก็ไม่ถึงปลาร้า
อ่า เออฮะ
มันบอกไม่ถูก
กระเทินกระเทิน <laughs> โอเคนะก็คลิปนี้แบบบ้านๆเลยต้อนรับพี่ปองของเรานะฮะมาชิมแกงเทโพห่อเลยพี่เอ๋ยนะฮะเนาะสวัสดีค่ะพี่ปอง
สวัสดีทุกๆคนค่ะ